คำปฏิญาณตนของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเนื่องในโอกาสวันครูประจำปีพุทธศักราช 2569 ข้าพเจ้านางจรุน จันทุสาร ผู้แทนข้าราชการครูและผู้ร่วมชุมนุมณที่แห่งนี้ ขอปฏิญาณตนว่าข้อหนึ่ง ข้าจะบำเพ็ญตนตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี ให้สมกับได้ชื่อว่าครู ข้อสอง ข้าจะอุทิศตนตั้งใจสอน และอบรมศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดี เป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของคณะครู บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นประโยชน์แก่สังคม
ค่ะขอขอบคุณประธานในพิธีนะคะท่านผู้อำนวยการดร.จรุนจารุสารนะคะ